สวัสดีค่ะ <laughs> ตื่นแล้วค่ะ เพิ่งตื่นเลยค่ะ ลิ้นจี่ออกลูกแล้วพี่น้อง ปีนี้ดกเด้ ปีนี้ปีที่ 3 แล้วของการປູກลิ้นจี่เนาะ ดก ดก ปีนี้ดกอยู่ ใช้ได้อยู่ แต่ทางนี้บ่ได้ออกเลย ออกแต่ฝั่งเดียว ทางนี้บ่มี ออกแต่ฝั่งเดียว อันนี้ยังบ่ออกเลย ยังบ่มีดอกด้วยซ้ำ นึกว่าออกอันนี้ นึกว่าออกเบิดซุฝั่ง ออกฝั่งเดียว แต่ก็ดกอยู่ ออกฝั่งเดียวก็ดกอยู่ฝั่งเดียว อันนี้ก็เป็นต้นน้อยๆ เป็นอยู่ซีกเดียว <laughs> ปลูกก็ข้างบนพู้น ต้นนี้กำลังเป็นดอก แต่ละปีนี่สิมีต้นนี้ออกลูกหลายกว่าหมู่ แล้วกะลูกใหญ่ ปีนี้เพิ่งจะเห็นช่อเดียวนี่ เบิ่งบ้านพี่น้อง ผุ โดนฝนสาดลงมาใส่ผุไปละ มะม่วงต้นนี้ดกมาก ดกแฮงมะม่วงต้นนี้ นี่ล่ะ สิเก็บเอามะม่วงต้นนี้ล่ะไปให้ผู้เฒ่า ไปฝากคนอยู่บ้านเนาะ น้องๆ นุ่งๆ มื้อนี้ น้ำดอกไม้เด้อนี่พี่น้อง ดกหลาย อันนี้ก็เอาแล้วห่อไว้ <laughs> ห่อไว้ให้มันแก่แล้วก็เอาไปขายสิมั้ง ให้มันสุกสินะ ลาวเป็นคนห่อไว้ อันนี้น้ำดอกไม้เด้อจ้ะ ดกดก อุ้ย มะม่วงอันนั้นน่ะ ที่ลูกใหญ่ๆ อะ บ่จับ บัดเห็นหลายจั่งซี้ก็บ่ได้อยากส้มเด้ เอาถึงว่าล่ะ เอาหน่วยใดถึง อันนี้ล่ะ ตำใส่แมงอีซอด แป๊ก เอาหน่วยน้อยมัน โอ้ ลมเย็นดีขนาดพี่น้อง มาเบิ่งดิว่าได้กันบ่ พากันมาตกแหใส่ข่าย โอ้
ได้บ่ล่ะ อะไรแฮะ นั่นบ่เห็นบ่พ่อแป๊ก แม่น บ่เห็นบ่
อยู่ในฮ่มนี่แหละ เฮาบ่ออกดอก แดดร้อน ว่าจะไปถ่ายไกลๆ แล้ว แต่ว่าแดดอะ สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีจ้า วันที่ 2 พี่น้อง ของการกลับมาศรีสะเกษเนาะ ปางกู่นั่นเองเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าลากอันนี้ สิได้บ่
ลมมันพัด มันก็พัดลมนำ มันก็เย็น นอนหลับก้นกุก
<laughs>
ๆ
บ่มีหนามบ่เนี่ย
บ่
โอ้ย เป็นตาย้าน
เห็นบ่ล่ะเว้ย เห็นบ่ล่ะ โอ้ย ปลาดุก
ปลาดุกไปจับบ่สิ
โอ้ย ไปจับผมเด้อ ไปจับบ่
ย่านปลาดุก
ใส่ล้าน
ย่านปลาดุก
ย่านเงี่ยงมันเนาะ
บ่แม่น มันฟาดเจ็บเลย
โอ้ย ปวดคือหยังเงี่ยงมันปัก
อยู่ในไม้
เอาเบิ่ง
มันมีไม้ดักอยู่ในไม้เด้ อยู่ในไม้นั่นล่ะ มันร้องอยู่ในไม้ เห็นบ่ ปลาค่อบ่
นี่ว่าขันบ่หว่านเอาบ่ได้หรือเปล่า นั่นให้ตาสาดไปหว่าน หว่านห่างๆ กันเลยไปปลาดุกสองโต
ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ
ปลาค่ออยู่แล้ว
คันแอดปลาค่อ ปลาค่อ
น้ำบกหลายได้ปีนี้
ทายไปละเบิ่ง ทายเบิ่ง กูดาก
<laughs>
เบิดละเนาะป้า พูดบ่ที่ยัง
โอ้ย ถ่ายให้แต่คนเบิ่งหลาย
เออ ถ่ายให้ปลาดุก
เป็นหยังล่ะ มุดอีกแล้ว มุดน้ำเก่ง
ๆ ปลาดุกบ่ เฮ้ย
ได้บ่ล่ะ
ปลาดุก เออ ยอปลาดุก ยอ กูเห็นปลาดุกอยู่
แต่ก่อนซ่านี่ปลาหลายๆ เด้
ปลาดุกมีตัวใหญ่เลย
บ่แม่นปลาดุกเว้ย
ไปหยัง
ปลาเข็ง
ปลาค่อตัวนี้ไปหมดเลย
นี่มันแล่นอยู่นี่ละ มันแล่นไปแล่นมาอยู่ มันมีไม้ว่ามันเอายาก ไม้อยู่ตรงกลางนี่ก่อนนะ
แต่คิดจะได้จะไม่เห็นป้าข่อยออก
เอาให้มันเดี๋ยวออกกันเรา
<laughs>
ฉลาดซะเนาะคน หากินได้เนาะ
เฮ็ดไป
ไปเลยบ่ ไปเลยบ่
คือบ่เห็น
เอ้า ไปๆ มาบ่เห็นซ้ำ
เอ้า ปลาค่อกันกินคนยำสิมัน
บ่ มันบ่มี
หม้อนั่นบุญน้ำนี่นะหม้อนั่น
หยังวะ อันนั้นก็มุดน้ำเจ็ดปอดอยู่
มุดจังเดียวจักปลาอีหยังหม้อนั่นน่ะ
เห็นบ่พูด
แมวใหญ่
ปลาเข็งน้อย <laughs> นั่นบ่น้อยเด้อนั่น
ย่างกินแซ่บเลยบ่เห็น
โดยไอ้วังหนึ่งไปเอาอยู่ดงเงินบ่ กินไอ้ควายมันนอนในบวกควายเนาะ ว้า ลงบ่เอาไปปล่อย แต่มันบ่ออกไปสระ แต่ว่าเอาไหน
บ่มีเนี่ย
บ่มีเลย ในสระ
อยู่ในสระนั่นบ่มีเนาะ
บ่มี ยอมมันคือกัน มันบ่ออก เดี๋ยวปีหน้าผมเอาไปใหม่
ไปใส่
ไปไว้ในดงแล้ว เวลาเกี่ยวข้าวมัน เอ้ย มีตัวใหญ่
ก็อีหลี บอกไป
เอาไปปล่อย
เอาปลาขอนไป
ปล่อย มันมีฮวกหลายนะ มันใหญ่เร็วเนาะ โอ้ ตกใจเลย
ได้แล้วเนาะ มีตัวใหญ่ ปลาดุกปลาเข็ง
ฮะ
แฮะ
ไปจับเลยมันสิตายเลย
เดี๋ยวหายคือปีกายเห็นบ่ ไอ้ผีหลอก ผีหลอก ไปหาปลามาเจอ ทางนี้แล้วเนาะ โยนไป มันเลยอยู่ฝั่งพี่ ย่างมา
ปลามีเลยตัวหนึ่ง
เห็นบ่
เออ แต่ว่ามันหลบ เห็นบ่ ก็จับได้แล้วบ่
บ่ มันแล่นไปสัก
แล่นเก่งเถอะป่ะ
โอ้ย ยังบ่ได้ ขนาดจับสิเอาขึ้นแล้วยังบ่ได้เนาะ
คุณ
มีนิทานอีกแล้วเด้อ จับนี่ นี่
โซ่ยางนี่ นี่ นี่
นี่ นี่
เดี๋ยว สิเมียนมันคือเก่าล่ะ สิเมียนมันคือเก่า
ปั๊บ
สิเมียนมันคือเก่าล่ะ
สงสารมึงทีละ บ่เห็นดอกว่าเลย บ่เห็นดอกว่าแป้ง
แน่
มีอยู่บ่เห็น แล้วมันแล่นไปไหน
ไปหม่องใหม่
หว่านเอายังวะ
เอา หว่านก็หว่าน
เอาขึ้นแล้วก็หว่านไป
อันบ่หว่านมันบ่ได้กินเลย
เอ้า ไม้มันหลาย มันเกาะไม้
ฝุ่นแหฝุ่นที่ไม้บ่ใหญ่นี่ ไม้
ตัวนี้ก็บ่น้อยดอกนี่ ตัวนี้ก็หลาย ไม้มันหลาย
น้ำหมดวังหนึ่งบ่ได้ปลดเนาะ
ลากหว่านแล้วมันต้องปลดด้นนะ แม่นบ่ ไม้มันหลาย
โยนไม้ไป
โยนไม้ ว่าแต่ว่า
โอ้ย จะเป็นเนาะ
โอ้ย จะกำบ่เป็นเว้ย
เขาหยอกเล่นซื่อๆ ดอก
นี่บ่เข้าดอก คือว่าแม่นมองกลาง
ว่าถึงปานนั้นดอก
โอ้ย หาไกลๆ นี่
มาหาเอาคู่ จะจ่อนี่
ปลาสลิดอีหยังก็บ่เห็นเนาะ ยอมเลย
โอ้ย คุณตื่นไปกินจับ
แล้วก็เฮาขึ้นปลาเต็มแหเลย นี่ บัดปุบบัดเลย โอ้ย ทำไม
ไม้มันหลายเนาะ นี่มันต้องเจ้ากับปลาวาฬลง
วาฬ จอบแล้วมันได้ดี จอบมันได้ปลาใหญ่
จอบหาที่แตกเนี่ย
มึงมาอีแน่นั่นเว้ย
เอ้า สิหว่านหรือสิลาก
ลากไปเลยที่คัน
โอ้
ที่คันปลดไม้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ปลดไม้เลย
ปลดออกก่อน
ไม้ใหญ่น่ะ
เอาเบิ่ง
โอ้ย
ว่าจุมัน
มันว่าไงมันโยนเลย ปุ่มที่ปุ่ม มันว่าไงโยนเลย
ปุ่มเนี่ยวะ พี่นี่ก็หัวหัวใส่ใหม่
โตอีหยังเว้ย ปกติปลาจับขึ้นมาเบิ่งเห็นแล้วว่า
คืออะไรมันรุดเนาะ ไปไปเนาะ
นี่ นี่ นี่
เออ อย่ามา อย่ามา
ให้ลองเบิ่ง
เอาเบิ่งนั่น ไผสิได้ก่อนเนี่ย เออ
เบิ่งใหม่มันก็คือบ่เบิด ลาดตะกู แม่นแหกู
บ้าบ่เอาไว้ข้างๆ แล้วเนาะ
นี่ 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 หลุดจำ
โอ้ เจ้าขึ้นที่หลังแสงนี่ต่อแหละ เดี๋ยวมันไหวเลย โดนเลย
แดดคักเลย แดดฮ้อน ไม้มันหลาย
ผู้ใดล่ะอยู่พุ่นแน่
เอาป้ารุ่นใหม่แล้วเนาะ
ฮะ
หืม
อยู่ทำงานอย่างผู้ใดเนี่ย
ลุงฝนน่ะดิ
คนผู้เดียว กับบักต๋อมบ่
ลุงต๋องก็อยู่คือเก่าเขาหั่นล่ะ
บ่ ตาบ่ดี พอ พอ อย่าไปไกล ย่อไป
มันที่ไรป้า
มื้อนี้เขาไปเฮ็ดงานบ่
บ่มีงาน มีอีกบ่หรือบ่มีอีกบ่ฮู้เลย จักมีบ่มีบ่ มื้อนี้ลืมถาม เขาบ่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มเขา เขาลงงานลงไลน์ ปลาซิวบ่ เบิ่งมันโดดดองๆ ดองๆ
เฮ้ย เห็นบ่ ไปเฮ็ดของข่อยยัง ว่าจะได้ไปไหน
พ่อ พ่อก็บ่พ่อนำวะ
นั่นว่าแล้วมันแล่นน้ำตื้นนี่ เอา เอากระสอบมาใส่นี่
บ่ บ่
นี่ เอาตัวนี้ไปต้ม
เอานั่นก็ไปขายหยังอยู่หั่น
เอ้ย
ที่มาที่หยัง โอ้ย ทีเดียวเดียวมึงเนี่ย หาม
มันของไปบ่ได้ มันนี่คุ้มปด
โอ้ย
ไม้มันหลาย มือบ่สมัง
เอาไป ไป ไป
เอาเบิ่งเอาบัดเนี้ย
ไป ไป
ผมไม่ซื้อเด้อ
เออ เขาไม่
เอา ไปเราแห่ก็จับปลา โอ้ย จับปลาเราใส่เราแห่ ก็มันอยู่ในแห่
อยู่ในแหอยู่ เออ ไปหามัน
เฮ้ย
ละ มันแล่นต่ำอยู่หนึ่ง
จับอีกครับ
โอ้ ตัวใหญ่นี่นึกว่าแหละ
ตัวนั้นตัวใหญ่กว่านั้นละ โตสองโตละเท่านี้เฮ็ดออก
อ่างบ่ อ่างกัน เอามาอ่างกัน ปลาค่อ
เอาของคุณ
ส่ำนี้บ่จัก ใหญ่กว่านี้บ่ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้
อ๋อ ตัวนี้มันน้อยอยู่ ตัวนั้นใหญ่
แม่นอยู่ มันมีอยู่ตัวใหญ่ มีอยู่ในนี้ล่ะ
มันหลี มันหลี มันเข้าย่อไปแท้ล่ะ
นี่ยังบ่ได้เหยียบเลย
นี่มาอยู่นี่ล่ะ
นี่ยังบ่ได้เหยียบเลย
โอ้ย ก็หลายคนทำบ่เข้า
มันฮู้ดอก
มันอยากตาย
มันฮู้ย่ออยู่ดอก
แม่มึงใหม่เนี่ย เฮ็ดจังได๋ ตามมึง
ปลดเลย
เดี๋ยวก่อนนี่เด้อ
สิเข้าไปแห้งนี่สิไปเปิดฮูให้มันออกอยู่
โอ้ย ก็เฮ็ดได้ ก็มึงที่ละนี่แม่
ปล่อยมันก่อน เออ
ปล่อยมัน
สิเข้าฮูไปแห้ง ปล่อยมัน
สิเข้าไปแห้งเปิดฮูมันออก
เอ้า ติดแล้วล่ะ
เอาเบิ่งเอา
แล้วล่ะปลาค่อ
บ่มีดอก
ไหน
จ่อกันบ่นี่
ไหนล่ะ ไปหยังล่ะ
บ่มี มันจ่อกัน
อยู่บ่ มันตันๆ เนาะ
เออ แกเขาแกส่วงยาวๆ เนี่ย มาดีบ่เนาะ บ่พอจี
มันอยู่ในแหนะ มันยังบ่ทัน
ไปแล้ว
พูน
ออกบ่
เออ บอกครับ
ออกแล้ว ออกบ่
พี่ แหเพิ่งว่า
แล้วจ่อย
แหมันพุ่งขึ้นไป ไป เจ๊ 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 พี่ไอ้ เจ๊ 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 ไปพุ้น เออ เออ ไปพุ้นละ
โอ้ย
โอ้ย
แหเพิ่งออก
เจ๊ พูด จะไปพุ้น จะไปพุ้น อย่าไปเห็นแล้วไป เอาไป
เอาไว้ก็ได้ตรงนั้น
มา มา มาๆ
ไปรีบ
แหเพิ่งขึ้นมา แหมันบ่เพิ่ง เดี๋ยวก่อนจะไปไล่เขามา เดี๋ยวใหม่ เออ
ไปซะ โอ้ ปลาค่อบางอย่างนี่มัน ตัวนั้นปลาดุกบ่
ปลาค่อ
ปลาค่อคือกัน โอ้ย ตัวนั้นเนาะโดด
โอ้ย เฒ่าบ่คือเอ้ย
มันคู่วันละ
ถ่ายบ่ทันตะกี้ โดดสูงจังว่ะ
มันอยู่ในนี่ละ มันบ่ไปไสดอก ปลาหน้านี่
ปลาหน้านี่
เอามันก็ตามหัว มันแดง
แห้งไปแห้ง
เออ ออกมานะ
โดดสูงจังว่า มันปก พากันแนมเบิ่งหน้ากันนะ
เนี่ยแหนี่ขึ้นไปก่อน แล้วก็สอบมา
เอาไปเอาสี
เอาสีม่วงมาอีก โอ้ย หลายสีตายเนาะแห
ตัวนี้ ตัวนี้สี
สีเขียวหัว
เออ เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นขึ้นไปไว้ ตัวนั้นสูง
อะไร
เอาตัวเหลืองมันขึ้นไว้
โอ้ เตรียมกระสอบ
เออ มันเพื่อฟังแล้วป้า
โอ้ ตัวบางอย่างนี่ตัวใหญ่ดิ กระโดดจ้อง
ไหนโซฟาที่
คนแนมเบิ่งหน้ากันนะ
โอ้ นี่ละให้ปล่อยให้เพิ่นละ ให้เรารับผิดชอบแล้วว่า
เอากระสอบมาจ้ะ
ปลา นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
ว่าแล้ว
จูบปลา จูบปลา โอ้ย
ว่าแล้ว
จูบปลาเนี่ยก็บ่ได้เว้ย ไปกูย่อใส่กระสอบกันแล้วแล้ว
สองโตแล้ว ตะกี้ก็ไปต่อหน้าต่อตา
นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ หักคอแล้ว
หาพ่อ
นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ หักคอแล้ว แม่หักคอสีตัวนี้
บ่ได้หัก ตัวนี้กูบ่ได้หัก
โอ้ย ตะกี้แม่หักคอไว้
โอ้ย
แก แก พี่ไอ้
เดี๋ยวนะ ดูดิ โอ้ย แล้วโยนขึ้นมา มันกระแทกเลือดอันนี้เลย คลิปนี้ยาวพี่น้อง ยาวมาก คลิปนี้ยาวมากจ้า 20 กว่านาทีกว่าละ ย่างขึ้นก่อน แดดร้อน เชียร์จนเมื่อย จับปลาก็ได้ ไปก่อน ปลาค่อตัวบักใหญ่มัน ปลาค่อกระโดดผ่านหน้า แล้วก็ที่เพิ่นจับได้เนาะ ก่อนที่ป้าจะมาถ่ายน่ะ หลายตัวแฮง เฮ็ดหลุดมือไปหลายตัวแฮง ที่ถ่ายทันจังๆ ก็คือตอนที่จูบปลา เออ ตลก ปลาค่อตัวใหญ่มันเนี่ย ไอ้ที่โตว่ามันกระโดดข้ามอันนี้ โอ้โห แบบยิ่งน่าเสียดายเลยอะ มันกระโดดข้ามนะ ตัวบักใหญ่มัน แต่ว่าปาก็ถ่ายบ่ทันนะ เพราะว่าช่วงที่เพิ่นลากอันนี้กันนะ ปานั่ง ปามานั่งอะนะ นั่งเซาเมื่อยนะ เข้าฮ่มเนาะ หลบแดด เลยถ่ายบ่ทัน ทีนี้ก็พอแต่รอบที่สอง พอเห็นแล้ว เห็นแล้ว ปาก็เลยไปถ่าย ก็เห็นเหมือนภาพที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ จูบปลา ว่าจะเอาปลานั้นลงใส่กระสอบ สุดท้ายแล้วหลุดมือไปก่อนนะพี่น้อง เสียดายแฮง สำหรับคลิปนี้ปาขอตัวลาพี่น้อง FC ไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันในคลิปวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ